ทนายตั้มฝากถึงแม่แตงโมขอให้เฮงๆปังๆ โดยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาทางทนายตั้มเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนทบุรีในความคืบหน้าคดีของสาวแตงโมและมาให้การในฐานะพยานโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าคดีนี้มีคนรับสารภาพแล้วนอกจากนี้ทนายตั้มยังกล่าวอีกว่าหลังจากที่ฟังคุณแม่ของสาวแตงโมไปออกในรายการแล้วค่อนข้างตกใจยืนยันว่าลูกประเมินค่าไม่ได้ก็ขอให้คุณแม่ของสาวแตงโมเฮงๆปังๆแล้วกันการที่ไปประเมินค่าของสาวแตงโมเป็นเงินสามสิบล้านบาทนั้นขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายว่าจะต้องจ่ายหรือไม่ถ้าตกลงกันได้ก็ไม่เป็นไรแต่หากอีกฝ่ายมองว่าแม่เพิ่งจะมาดูแลสาวแตงโมจำนวนเงินก็อาจจะไม่ถึงการจ่ายเงินในลักษณะนี้เป็นเหตุให้น้ำหนักโทษก็จะเบาลงซึ่งคดีนี้ไม่สามารถยอมความกันได้เพราะว่าเป็นอาญาแผ่นดินขออย่าไปเห็นแก่ใครนอกจากเห็นแก่แตงโมที่ควรได้รับความยุติธรรมจะทำให้น้องสบายใจหมดห่วงส่วนเงินประกันนั้นแตงโมประสงค์ให้กับลูกสาวกระติกแม่ไม่มีสิทธิ์การจะเอาเงินต้องไปร้องขอกับคำสั่งศาลเพราะว่าผู้ได้รับเป็นผู้เยาว์ศาลไม่ให้แน่นอนแต่ทุกอย่างเจรจากันได้แต่หากจะเปลี่ยนแปลงต้องให้แตงโมเปลี่ยนแปลงเท่านั้น